สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาตอบคำถาม Q&A และก็สอนวิธีทับสิ่งของกันนั่นเองนะครับ ในเกม Spaceflight นั่นเองนะครับ ส่วน Q&A ก็จะมีไม่เยอะแล้วก็เขาถามกันมาแค่ 2 คนเองนะครับ ไม่ค่อยมีคนขอกันมาเลย โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกนะครับคำถามแรกก็เป็นของ ซาลูจิโยชิ เขาก็ได้ถามว่าแจกของหรือเงินไหมครับผมก็ไม่ได้แจกนะครับ ทั้งของทั้งเงินเลยไม่ได้แจกนะครับ ส่วนพี่อายุเท่าไหร่ผมอายุ 14 ปี นะครับ ส่วนเกมที่ผมเล่นก็จะมีSpaceflight Simulator Simple Rocket PUBG Mobile Software นั่นเองนะ แล้วก็อันสุดท้ายผมก็จะบอกเป็นชื่อเล่นนะครับ ผมก็ชื่อว่าปาร์ตี้นั่นเองนะปาร์ตี้ผมเคยบอก ไปในคลิปก่อนๆแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นของ SFSX นั่นเองนะครับคำถามแรกก็คือชอบกินอะไร ผมชอบกิน ถ้าเกี่ยวกับข้าวนะ ผมก็ชอบกินพวก กะเพราหมูกะเพราไก่นี่แหละครับ แล้วก็ข้าวเจ้านะ ส่วน อายุเท่าไหร่ก็อายุ 14 นะครับ ชื่ออะไรชื่อปาร์ตี้อยู่จังหวัดอะไรก็ จังหวัดลำปางอำเภอก็อำเภอเมืองนะครับ โอเคครับ Q&A ก็หมดแล้วนะครับ ต่อไปก็จะสอนวิธี ทับสิ่งของในเกม SF นั่นเองก็ มีคนขอมาในคลิป Q&A นั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวก็ไปเริ่มสอนกันเลย โอเคครับวิธีทับกันเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด 2 แบบเนาะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีแรกก่อนก็คือ เป็นวิธีดั้งเดิมเลยก็คือมีมานานแล้วนั่นเอง สมมติว่าอันเนี้ยคือตัวหลักของเราเนาะ ตัวหลักนี่ก็คือเราต้องการที่จะให้ตัวอื่นเนี่ยมาทับไว้กับไอตัวนี้นั่นเอง วิธีแรกก็คือกดไปที่ตัวหลักของเรา ให้มันมีสีฟ้าขึ้นแบบนี้ แล้วเราก็เอาไอตัวเนี้ย เลื่อนไปทับ ไอตัวหลัก แล้วเราก็ทำการกดแตะ อีกอันนึง ให้มีสีฟ้าขึ้นแบบนี้ แล้วเราก็ทำการเลื่อน หรือว่ากดค้างก็ได้เดี๋ยวดูอีกทีนะ ปึ๊บ กดค้าง กดค้างไม่ได้แล้วนะทุกทีมันเคยกดค้างได้ แต่วิธีที่2ก็จะง่ายกว่าเดิมเนาะเพราะว่า คนสร้างเกมเขาเพิ่งเอาเข้ามาใน น่าจะเวอร์ชัน 1.52 นะครับก็คือ แล้วก็เอาไอ้ตัว ชิ้นของต่างๆเนี่ยไปทับกับตัวหลักเลย แล้วเราก็ทำการ กดค้างที่ตัว printing ตัวบูพิน ไอตัวสีฟ้ากดค้างตรงไหนก็ได้นะแล้วก็ทำการกด คุมไอตัวชิ้นส่วน แล้วเราก็ทำการเลื่อนตอนนี้มันก็ ทับกันแล้วนะเนี่ย ดูนะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ก็ทับกันแล้วนะครับ โอเคแล้วสิ่งที่ผมจะบอกท้ายคลิปครับหลายคนก็อาจจะรู้แล้ว หลายคนก็อาจจะไม่รู้นะครับ ก็คือผมจะทำการเปิดบริษัทนะครับ เปิดบริษัทเกม เอ้ย เปิดบริษัทในเกมเหมือนแบบพวกองค์กรนาซาองค์กร SpaceX เนี่ยที่อยู่ในชีวิตจริง แต่อันนี้จะมาแบบเปิดในเกมก็คือสร้างจรวดที่เป็นของตัวเองขึ้นมานะครับบริษัทผมก็ชื่อว่าFantasy of Space Organization นะ หรือว่าที่จะเรียกสั้นๆก็คำว่า FORCE ก็ได้นะครับ บริษัทผมก็จะคล้ายๆกับทางบริษัท SpaceX เลยนะครับ ก็คือสามารถเอาจรวดเนี่ยสามารถกลับนำมาใช้ใหม่ได้เหมือนเดิมนะครับก็จะคล้ายๆกับไอตัว Falcon 9 นะแต่ของผมเนี่ยในบริษัทผมอะไอตัวจรวดที่คล้ายๆ Falcon 9 เนี่ยผมได้ตั้งชื่อว่า Dream Second One นะครับอันนี้ยังเป็น One อยู่นะ เพราะมันเป็นลำแรกนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ผมก็อาจจะหายไปสักพักเนาะเพราะผมจะได้ทำการสร้างพวกสิ่งต่างๆในบริษัทผมนะครับ ใน FORCE บริษัท FORCE นั่นเองนะแต่ถ้าแบบมีคลิปที่แบบคนอื่นขอมาหรือ ที่ที่มันไม่ใช่เกี่ยวกับบริษัทผมก็คืออย่างเช่นพวกจรวดลำอื่นที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องอ่ะ ผมก็จะเอามาทำก่อนนะแต่ไอตัวบริษัทผมอ่ะไอที่มันเกี่ยวกับบริษัทในเกมของผมเนี่ยก็คืออาจจะใช้เวลาหน่อยนะตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ผมสร้างได้แค่ตัว Launch Pad นะครับ ก็คือตัวฐานปล่อยจรวดนั่นเอง คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ